สวัสดีครับ ผมพบกับรายการ ssrz tv วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติของคุโดชินิจิ นะครับผม ก็คุโดชินิจินะครับ เป็นนักสืบมัธยมปลาย สิบเจ็ด ปี ที่แอบชอบลูกสาวของโมริโคโกโร่ ที่ชื่อโมริลัน ซึ่งคุโดชินิจิได้แอบดูการเจรจาลับของชายชุดดำ ตอนที่ไปดูนะครับ ก็ตอนแรกๆ ใครเคยดูตอนแรกๆก็จะรู้นะครับผม ก็มา มาฟังกันต่อครับผม ชายชุดดำแล้วใช่ไหมครับ โดยไม่ระวังว่าชายชุดดำพวกของเขาอีกคนหนึ่งนะครับ ได้ลอบทำร้ายด้านหลัง แล้วให้กินยา อะโพเทคซิน อะโพเทคซิน สี่แปดหกเก้าครับผมขอไปด้วย อะโพเทคซิน สี่แปดหกเก้า แล้ว จึง คุโดชินิจินั้นจึงกลายมาเป็นตัวเล็กกลายมาเป็นตัวเล็กนะครับผม จนกลายเป็นเด็กอายุเจ็ดขวบ และเขาได้ชื่อว่ายอดนักสืบจิ๋วโคนันนะครับผม ตอนนั้นคือประวัติของเรา มาดูประวัติของโคยอดนักสืบจิ๋วโคนันกันบ้างครับผม ก็มาดูประวัติของยอดนักสืบจิ๋วโคนันนะครับผม ตอนที่คุโดชินิจิได้กลายย่อส่วนเป็นตัวเล็ก เขาเลยตั้งชื่อใหม่ว่าเอนโดอาวะโคนัน ด้วยความช่วยเหลือจากด็อกเตอร์อากาสะฮิโรชิ โคนันจึงได้ไปอยู่กับโมริรัน เพื่อ เพื่อเพื่อนตั้งแต่สมัยเด็กนะกว่าไปด้วย สมัยเด็กที่สำนักงานนักสืบโมริ ซึ่งพ่อของรัน ซึ่งพ่อของรันโมริโคโกโร่ ได้ คลี่คลายคดี ต่างๆนะครับผม ก็คลี่คลายคดีต่างๆที่เขาทำมา แต่ว่า เหมือนเดิมนะครับผม ก็คือว่าโคนันช่วยครับผม จาก ของที่ดรอากาสะสร้างให้ นะครับผม แล้วก็คลิปหน้าก็ผมจะมาบอกสิ่งที่ดรอากาสะสร้างให้ก็จบ